สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยาย WIN-U Channel นิยายเสียงรายวันที่จะพาท่านไปเพลิดเพลิน กับเรื่องราวในงานเขียนใหม่ๆกันอย่างจุใจ สำหรับวันนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังเรื่องทายาทมัจจุราช ร้อยภพพันชาติก็ไม่อาจขาดเธอ โดยใน EP 24 จะนำเสนอในตอน พบกับพ่อเป็นครั้งแรก ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับ ไตรภูมิลงจากรถหน้าคฤหาสน์อย่างประหม่าเป็นครั้งแรก หลังจากรู้ว่าเขากำลังจะเข้าไปเพื่อพบพญามัจจุราชพ่อของเขา นับจากเริ่มรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เขานึกถึงภาพของพ่อกับแม่ไม่ถูก เพราะในชีวิตไม่เคยมีประสบการณ์อยู่ร่วมกันกับพ่อแม่ เขาจำได้เพียงพี่เลี้ยงในสถานรับเลี้ยงเด็ก และออกมาใช้ชีวิตข้างนอกนับตั้งแต่อายุ 18 จากนั้นก็ทำงานพร้อมกับเรียนไปด้วย หลังจากนั้นก็ทำงานย้ายไปในที่ต่างๆหลายปี ก่อนจะมีทักษะด้านการก่อสร้างจนกลายมาเป็นผู้รับเหมาในที่สุด อาจเรียกได้ว่าชีวิตของเขา เขาเป็นผู้กำหนดมันเอง นับตั้งแต่ออกมาเผชิญโลกกว้าง ใช้สติปัญญาและความสามารถจนเติบโตมาได้อย่างมั่นคง แม้ว่าจะมาเจอสถานการณ์ยากลำบากในช่วงโรคระบาดนี้ก็ตาม ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ต้องแคร์ใคร กลับมีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นทุกขณะ แต่ในด้านที่เขาได้รับรู้จากนายทวารว่า คนเป็นพ่อกำลังนั่งรออยู่นั่นต่างหาก เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกหวั่นไหวประหม่าอย่างนี้มาก่อนเลย เขาตัดสินใจก้าวขึ้นบันได จนกระทั่งไปสู่ห้องโถง รู้ว่าทั้งนายทวารทิวาและราตรี เดินตามด้านหลังอย่างเงียบๆ จนเมื่อเลี้ยวอีกครั้ง จึงเห็นแสงสว่างจ้า จนต้องหลบสายตาลงต่ำ หันไปด้านหลังเห็นผู้ติดตามทั้งสามนั่งหมอบลำตัว กับใบหน้าแนบกับพื้น แต่เขาหันกลับไป และยืนเผชิญหน้าเพื่อท้าทายความจริง แสงสว่างจ้าอยู่นานค่อยๆลดลงเปลี่ยนเป็นสีส้ม แล้วค่อยๆเข้มขึ้นเป็นสีแดง รู้สึกได้ถึงความร้อนแรงที่มาพร้อมกับแสงนั้น เขายังคงยืนอยู่ตามลำพังกับแสงจ้านั้น มีลมพัดจากเบาจนเริ่มแรงขึ้นและแรงมากขึ้นทุกขณะ เขาพยายามฝืน ยืนเอนร่างไปทางทิศทางลม เพื่อให้ร่างกายเกิดความสมดุล จนไม่ล้มไปเสียก่อน จนกระทั่งลมสงบ และแสงนั้น เริ่มลดแรง จนเป็นแสงแดง สีนวลเย็นตา เป็นยังไงเจ้าลูกชาย จนป่านนี้เจ้ายังไม่เชื่อหรือว่าเจ้าเป็นลูกของข้า ความประหม่าหายไป กลายเป็นความกล้าที่อยากเผชิญหน้าอย่างท้าทาย ผมไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่นายทวารบอกว่าท่านเป็นพ่อครับ แล้วเสียงดังก้องก็กังวานขึ้น ใช่แล้วเจ้าเป็นลูกข้า แต่เจ้าคงกำลังคิดว่าเมื่อเป็นพ่อลูกกันจะแสดงออกกันอย่างไร จะบอกให้นะ เรื่องที่เจ้าคาดหวังว่าจะเห็นพ่อเดินเข้าไปหาและสวมกอดนั้นเลิกคิดไปได้เลย เพราะเราไม่ใช่มนุษย์ ไม่มีความจำเป็นต้องแสดงออกอย่างจิตที่ไร้ปัญญา เขากำลังคิดว่าถ้ามีพ่อก็ต้องมีแม่ แล้วผมมีแม่หรือไม่ หรือเกิดขึ้นมาจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านสร้างขึ้น มีสิ จะมีแม่ แต่แม่ของเจ้าไม่อยู่ที่นี่ในเวลานี้ อาจต้องรอไปจนกว่าหลายชั่วอายุจึงจะพบ หรือไม่ก็อาจไม่ได้พบเลย แต่เจ้าจงรู้ไว้ว่าในฐานะที่เจ้าเป็นบุตรราชาแห่งความตาย เจ้าต้องทำตามคำสั่งของเรา ดุจเดียวกับบริวารทั้งหลายกระทำกัน เขาฟังไปเรื่อยๆ อาการประหม่าเริ่มหายไป ที่เราต้องพบกันในวันนี้ ข้ามีเรื่องให้เจ้าต้องเร่งกระทำ นั่นก็คือการลดประชากรคนเลวให้เร็วที่สุด เขารู้อยู่แล้ว เรื่องทำนองนี้นายทวารก็พูดให้ฟังอยู่บ่อยๆ จนบางครั้งก็รู้สึกเบื่อ พญามัจจุราชยังส่องแสงเป็นจังหวะขณะกำลังเปล่งเสียงออกมา เจ้ารู้หรือไม่ว่า ทุกวันนี้มีคนตายวันละแสนกว่าคน ยิ่งเกิดโรคหายนะที่มนุษย์สร้างให้มันเกิดขึ้นมาเอง จนผู้คนล้มตายเพิ่มไปอีก เจ้ารู้หรือไม่ ในจำนวนคนกว่า30 ล้านคนในแต่ละปี มีคนเลวมากถึง99%สิ่งนี้แหละ ที่กำลังสร้างปัญหาต่อนรกภูมิ เมื่อนรกแน่น ข้างนอกก็มีแต่ผีเร่ร่อนทั่วไป ยังไม่รู้ว่าไอ้ผีตนไหนมีพลังแกร่กล้าขึ้นมา แล้วจะทำร้ายผู้อื่นอีก นี่คือปัญหาที่จะตามมา ฉะนั้นเจ้าจะต้องเร่งลดการตายของประชากรเลวให้มากที่สุด และสำหรับประเทศนี้ มันคือภาระหน้าที่ของเจ้า เขาไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาเป็นภาระของตัวเอง จึงถามออกไป แล้วผมจะได้อะไร ถ้าทำได้อย่างนั้น เสียงหัวเราะดังกังวานไปทั่วสามโลก เจ้าคงอยู่โลกมนุษย์นานเกินไป จะทำอะไรก็ต้องคอยดูว่าจะได้รับประโยชน์อะไร นี่แหละสันดานมนุษย์ แก้ไม่ได้จริงๆเราจะบอกให้ว่ากุศลที่เจ้าทำจะส่งผลให้เจ้าพบกับแม่เจ้าเร็วขึ้น นั่นคือคำตอบ และนับจากนี้เจ้าต้องเร่งลงมือทำสิ้นเสียงพญามัจจุราช แสงนวลแดงก็แผดเป็นร้อนแรง ก่อนสว่างจ้าจนต้องหลบสายตาเหมือนคราวแรก จากนั้นทุกอย่างจึงเข้าสู่ภาวะปกติ ไตรภูมิเงยหน้าขึ้นมาก็รู้สึกตลก ถ้ามาหรือไปตามปกติก็ไม่ใช่พญามัจจุราชสินะ จะต้องมีแสงจ้าแสดงบารมีกันเต็มที่ เขาส่ายหน้า มาถึงก็สั่งๆแล้วก็ไป เขาหันไปทางนายทวาร ลูกพี่ท่านไม่มีอะไรให้เราต่อรองได้เลยหรือไง นายทวารรีบคลานเข้ามาใกล้ นายท่านห้ามพูดอย่างนั้นเด็ดขาด เพียงคำพูดที่ลบหลู่บิ๊กบอสกุศลท่านก็จะลดลงหลายชั่วอายุแล้ว อย่าทำอย่างนั้นนะนายท่าน เขาตกใจ มองนายทวารตาเขม็ง มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหท่านกับพ่อของข้านี่ ไปกันได้ดีเลยนะ ถึงยังไงท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าเราพยายามสกัดคนเลวไม่ให้ตายอยู่แล้วนี่ แต่ถึงไม่ตายมันก็ต้องถูกลงโทษรับกรรม ท่านก็เห็นว่าไอ้พวกคนเลวที่เราจัดการรวมถึงไอ้เด็กคนที่ขับรถชนเด็กคนนั้นเห็นไหม ไอ้เจ้าหมอนี่ยังไงก็พิการ มันจะต้องใช้ชีวิตพิการอย่างนี้ไปอีกนานจนกว่าจะตาย นี่เราก็ทำอยู่ท่านไม่เห็นหรือไง เขาพูดประชดประชันออกไป ไปเถอะ เราต้องไปที่คุณหมอบัวอีกรอบ เขาไม่สนใจว่านายทวารจะโต้ตอบหรือไม่แล้วรีบเปลี่ยนเรื่องทันที ไตรภูมิลงจากรถหน้าทางเข้าวัดก็รู้สึกแปลกใจ ที่เห็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอินเตอร์นับสิบคน เขามองเข้าไปเห็นผอ.ร่างท้วมขาวยืนคุยกับบัวบาลาย และทวัฒน์บก.ข่าวสื่อออนไลน์ที่เข้ามาสังเกตการณ์และไลฟ์ออกไปตั้งแต่ช่วงกลางวัน เขาเดินเข้าไปพร้อมกับลูกน้องคู่กายทั้งสามตนแต่คนทั่วไปจะเห็นเพียงทิวาเท่านั้น ส่วนราตรีเป็นปกติที่เธอมักไม่ค่อยแสดงตัวตอนกลางวัน และสำหรับนายทวารเขาไม่ต้องการแสดงตัวเพื่อสะดวกต่อการทำงานหากเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ โบนัสเดินเข้ามา จากทางโรงครัว ที่เธอเดินไปซื้ออาหารสดมาแล้ว เขามองไปก็เห็นยายฉายและชาวบ้านอาสามาเป็นแม่ครัวต่างช่วยกันจัดเตรียมเพื่อจะใช้ในช่วงการทำอาหารราวเที่ยงคืน คุณไตรภูมิคะ โบนัสปรึกษากับยายแล้ว เราจะทำอาหารเป็นหม้อเลยนะคะแต่จัดใส่จานชามให้ครบชุดตามที่สั่งมาจะได้สะดวกนะคะ ที่ส่งไปอีก2วัดก็ทำอย่างนี้เหมือนกันค่ะ เขายิ้มให้เธอก็ดีแล้วจานชามพอใช้เหรอ เธอพยักหน้าพอค่ะ โบนัสไปสั่งมาแล้ว ต่อไปเราจะใส่อาหารลงในภาชนะเลยไม่ต้องอยู่ในถุง ส่วนชาวบ้านเราก็เตรียมถุงใส่ให้ ถ้าใครเอาปิ่นโตหรือกล่องมาใส่ก็ให้ใช้เหมือนกันนะคะ เขายิ้มให้กับความใจใส่อย่างกระตือรือร้นของเธอก่อนจะถามออกไป แล้วนี่ทำไมเจ้าหน้าที่เยอะจัง คิดว่าตรวจเสร็จกันไปนานแล้วนะเนี่ย เขามองไปทางเต็นท์โบนัสพยักหน้า ค่ะจริงๆก็เสร็จไปแล้วแต่รู้สึกว่าทางผอ.ของโรงพยาบาลที่คุณหมอบัวบาลายประจำอยู่ จะเข้ามาดูด้วย นี่ผอ.ก็กำลังให้สัมภาษณ์กับคุณธวัฒน์อยู่ค่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าผอ.ของอินเตอร์จะต้องหาทาง PR โรงพยาบาลของตัวเองอยู่ทุกโอกาส แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมากันที่นี่ เขาเห็นบัวบาลายกำลังเดินเข้ามาหาก่อนที่โบนัสจะขอตัวไปช่วยด้านใน คุณไตรภูมิคะ เธอเอ่ยเรียกพร้อมกับมองไปทางผอ.ที่กำลังให้สัมภาษณ์ ผมเข้าใจครับก็คุณหมอเป็นคนสำคัญ ตอนนี้คนก็รู้จักไปทั่ว ถ้าไม่เลือกใช้โอกาสอย่างนี้ก็ไม่ใช่นักธุรกิจแล้วล่ะครับ หญิงสาวตรงหน้าออกอาการขันเมื่อเขามองทะลุความคิดของผอ.ครู่หนึ่งจึงเห็นธวัฒน์เดินเข้ามาเข้าใจว่าการสัมภาษณ์นั้นคงลุล่วงไปแล้ว คุณไตรภูมิกับคุณหมอบัวบาลายดูสนิทกันนะครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรมากกว่าปกติหรือเปล่าครับ บัวบาลายยืนนิ่งขณะที่ไตรภูมิพูดออกไป กรุณาอย่าเป็นนักข่าวกอสซิปเลยครับ เรื่องพวกนี้จะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เขาหน้าเสียทันทีแต่ไตรภูมิยังพูดต่อไป ถ้าคุณยังทำตัวน่ารักคุณจะมีข่าวนำช่องอื่น แต่ถ้าเป็นคำถามอย่างเมื่อครู่ผมคงไม่อนุญาตให้คุณเข้ามานะครับ เขายิ่งหน้าซีด รีบยกมือไหว้ขอโทษไตรภูมิมองไปทางบัวบาลายหมอบัวบาลายไม่ใช่คนที่คุณจะมาพูดเล่นด้วย เพราะแม้แต่ผมยังเกรงใจ เข้าใจตรงกันนะครับ เขาพูดพร้อมกับมองไปทางบัวบาลาย คุณหมอครับไปคุยกันตรงนู้นก่อนนะครับผมมีเรื่องจะหารือด้วย บัวบาลายยังตกใจไม่หายที่เขาตำหนิบก.ข่าวตรงๆ แต่ก็อดยิ้มไม่ได้ที่เขาพูดให้เกียรติเธอเป็นอย่างมาก เขาพาบัวบารายกลับไปนั่งยังม้าหินอ่อน หน้าปากทางออกและถามทันทีเมื่อนั่งลง คุณหมอได้ทานอะไรหรือยังครับ เธอยิ้มรู้สึกดี ทำไมคะคุณไตรภูมิเป็นห่วงบัวเหรอคะเขาส่ายหน้าแต่ก็ยิ้ม เป็นมารยาทนะครับ หมอสาวหยุดยิ้ม มองหน้าเขาตาเขม็งจนเขาต้องหัวเราะออกมาเบาๆผมพูดเล่นอย่าเพิ่งตีหน้ายักษ์ใส่สิครับ ถ้ายังไม่ได้ทานอะไรผมจะสั่งมาให้ เธอเริ่มกลับมายิ้มอีกครั้ง ก็ได้ค่ะยกโทษให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ เธอชี้หน้าพร้อมกับยิ้มแต่ก็แกล้งทำตาดุใส่จนเขาต้องขำออกมา ก่อนจะพูดธุระขึ้น คุณหมอครับ ถ้าผมอยากได้ตัวคุณหมอมาทำงานอิสระ คุณหมอจะคิดยังไงครับ ผมจะให้ค่าตัวเพิ่มอีกเท่านึงสนใจไหมครับ เธอขมวดคิ้ว จากสีหน้าแววตาและน้ำเสียง เธอรู้ว่าเขาพูดจริงจัง ทำไมล่ะคะ ทำไมคุณไตรภูมิอยากจะให้บัวลาออกเหรอคะเขาพยักหน้าครับ ผมอยากให้คุณหมอมาทำงานอาสาสมัคร ผมจะตั้งศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิดทั้งระบบ จะมีทั้งเฝ้าระวังตรวจสอบรักษาตัวและฟื้นฟูก่อนส่งผู้ได้รับการรักษากลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ เธอฟังอย่างแปลกใจกำลังจะถามออกไปผอ. อินเตอร์ฮอสพิทอลก็เดินเข้ามา สวัสดีครับคุณไตรภูมิใช่ไหมครับ เขาลุกขึ้นทันทีพร้อมกับก้มหน้าเล็กน้อยเป็นการให้เกียรติ ครับผมเองครับ บัวบาลายจึงถือโอกาสแนะนำนี่คือนายแพทย์ไกรวินผอ.โรงพยาบาลของเราค่ะคุณไตรภูมิ เขาจึงพูดออกไปผมทราบครับ ผมเคยเห็นท่านผอ.ตามสื่ออยู่บ่อยๆ เขายิ้มอย่างภูมิใจก่อนถือโอกาสนั่งลงพร้อมกับเชื้อเชิญให้คนทั้งสองนั่งตาม ท่านผอ.มาก็ดีแล้วครับ ผมกำลังชวนคุณหมอบัวบาลายให้ออกมาช่วยทำงานอาสาสมัคร กำลังรอคุณหมอตัดสินใจอยู่ครับผอ.ไกรวินตกใจเอียงหน้าไปทางหมอบัวบาลาย อะไรกันคุณจะออกเหรอ เขาหันมาทางไตรภูมิ แล้วคุณนึกยังไงครับจะให้แพทย์หญิงมือหนึ่งของผมออกไปทำงานอาสาสมัคร ไตรภูมิจึงพูดขึ้น คือเวลานี้ก็อย่างที่รู้กันว่ามันวิกฤต ลำพังแพทย์พยาบาลไม่เพียงพอ จนผู้คนติดเชื้อทำลายสถิติมากขึ้นทุกวัน ที่สำคัญมีคนตายไม่เว้นแต่ละวันซึ่งตัวเลขจริงๆมีมากกว่าที่มีการเปิดเผย ผมจึงเห็นว่าหากเราใช้วิธีเชิงรุกเข้าพื้นที่เลยจะเป็นการเข้าไปที่ต้นตอโดยตรง ดังนั้นเราจึงต้องมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเข้าใจในคอนเซปต์นี้ครับ หรือท่านผอ.จะรับอาสาทำไปเลยถ้าสนใจผมจะเป็นคนหาเงินมาสนับสนุนให้ จะเอาอย่างนั้นก็ได้ครับ ผอ.ไกรวินเริ่มยิ้มออกมา ถ้าออกมาในโทนนี้ก็น่าสนใจนะครับ คืออย่างนี้นะครับคุณไตรภูมิ บอกตามตรงว่าผมไม่ค่อยได้รู้เรื่องส่วนตัวของคุณไตรภูมิเท่าไหร่ แต่พอได้ข่าวการช่วยเหลือผู้คนของคุณ และทำบุญอยู่ตลอดเวลาผมก็ศรัทธาครับ แต่การตั้งศูนย์มันต้องใช้เงินเยอะมากนะครับคุณไตรภูมิจะไม่อึดอัดหรือครับ เขาส่ายหน้า ไม่อึดอัดครับผมมีเงินเยอะผอ.อ้าปากค้างส่วนบัวบารายมองเขาอย่างแปลกใจเขายังพูดต่อไป ผมจะจ่ายให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่มาช่วยงานเท่ากับอัตราปกติที่เขาได้รับจากโรงพยาบาล พูดง่ายๆพวกเขาจะได้รับเงิน2เด้ง พร้อมกับจัดอาหารที่พักครบมื้อ เขาจ้องมองหน้าผอ.ถ้าผอ.จะร่วมด้วยก็ส่งคนเข้ามาช่วย จะบริหารจัดการกำลังคนอย่างไรก็แล้วแต่ผมไม่ก้าวก่าย ขอให้มีคนอยู่ประจำคอยรับหน้ากับผู้ป่วยแค่นี้ก็พอครับ แล้วอุปกรณ์ภาคสนามล่ะคุณไตรภูมิผอ.เอ่ยถามขึ้นหลังจากคิดตาม ทางผมจ่ายให้ทั้งหมดครับผอ.จัดมาได้เลย แล้วผมจะใช้มาตรฐานเดียวกันนี้ขยายศูนย์เพิ่มออกไป อาจจะสัก10หรือ20แห่งในช่วงเดือน2เดือนนี้ผอ.จับหน้าอกตัวเองอย่างตกใจ นั่นหมายความว่าคุณต้องใช้เงินหลายพันล้านเลยนะครับเขาพยักหน้าไม่มีปัญหาครับผมมีเงิน จังหวะนั้นธวัชได้เดินเตร็ดเตร่สังเกตการไตรภูมิจึงกวักมือเรียกเข้ามา คุณทำข่าวออกไปเลยนะครับว่าทางโรงพยาบาลอินเตอร์กำลังเตรียมการจัดตั้งศูนย์โควิด มีคุณหมอบัวบารายเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ทั้งบัวบารายและผอ.ไกรวินต่างอ้าปากค้างที่เขาสรุปทุกอย่าง ทั้งๆที่ยังไม่ได้ตกลงกันซะด้วยซ้ำเวลาเดียวกันหลังรายงานสดออกไปนายธนงเกียรติบุตรชายอดีตรัฐมนตรีบัญชิต ซึ่งนั่งอยู่กับนายเสือและนายสอน ต่างก็หันมาสบตากัน ทายาทมัจจุราช EP 24 ได้จบลงแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP 25 ตอนภิกษุแห่งหุบเขาตะวันตก รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ